วันนี้ผมมีสองบทเรียนที่จำเป็นต่อชีวิตมาฝากครับ อยู่ในสองพงศาวดารบทที่สิบแปด อาหาบแห่งอิสราเอลผู้ชั่วร้ายขอให้เยโฮชาฟัตมาช่วยทำสงคราม แต่ก่อนที่เยโฮชาฟัตจะตอบตกลง เขาทำสิ่งที่ถูกต้องคือแสวงหาคำแนะนำจากพระเจ้า เริ่มแรกอาหาบก็หันไปถามผู้เผยพระวจนะเทศของอิสราเอล พวกนี้จะพูดแต่สิ่งที่อาหับอยากฟัง แต่เมื่อพระเจ้าตรัสผ่านมีคายาผู้เผยพระวจนะของพระองค์ ว่ากษัตริย์ทั้งสองฝ่ายจะพ่ายแพ้ เยโฮชาฟัตกลับไม่สนใจ และเข้าร่วมกับอาหับโจมตีราโมทกิเลอาด ยังผลให้เยโฮชาฟัตต้องพ่ายแพ้สงครามและตนเองเกือบสิ้นชีวิต บทเรียนแรกที่ผมได้วันนี้คือ อย่ายึดติดแต่ความคิดของตนเอง พี่น้องครับ ปัญหาของเราส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นกับว่าพวกเราไม่ได้ขอการทรงนำ หากขึ้นอยู่กับว่าการทรงนำนั้นไม่เป็นไปตามใจที่เราต้องการมากกว่า นี่คือเหตุผลที่เรามักจะหันไปเดินในเส้นทางเดิมนั้น บทเรียนที่สองคือ ขอให้เราเชื่อฟัง พี่น้องครับ การขอการทรงนำจากพระเจ้านั้นจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย ถ้าเรายังคงเลือกทางเดิมของเราอยู่นั้น เพราะการเชื่อฟังที่แท้จริงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขอการทรงนำ แต่อยู่ที่การทำตามการทรงนำนั้นต่างหาก ขออย่าให้เราเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่เลยนะครับ ให้เราหันมาเชื่อฟังพระองค์ พระคำของพระองค์ก็มากเพียงพอแล้วที่จะแนะนำให้เราเดินตามพระองค์อย่างไร ขอให้ชีวิตของเราเดินตามการทรงนำกันนะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพร